อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดนิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพวันนี้ออกอากาศเป็นตอนที่ สี่สิบแปด ตรงกับวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกันในตอนการดูแลผิวและการเลือกใช้เครื่องสำอางในช่วงฤดูหนาวติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันในหัวข้อเรื่องทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice สำคัญอย่างไร มีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัล วันนี้นกจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ กับคำถามที่ถามว่า ประโยชน์ของสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice มีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถบริโภคอาหารได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น สามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นยังช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค เอ็น ซี ดี เช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภาวะไตวายเรื้อรัง หัวใจและหลอดเลือด ที่สำคัญยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประเทศในการรักษาพยาบาลโรคดังกล่าวในระยะยาวได้อีกด้วย รวมถึงสามารถลดต้นทุนการผลิตให้ผู้ประกอบการได้นะคะ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ ท่านใดตอบถูกรอลุ้นรับรางวัลจากอย.ได้เลยค่ะ
โอ้ คราวนี้แหละ ฉันจะสวยปิ๊งให้ดู เอ จะใช้ยังไงล่ะเนี่ย เยอะไปหมด
โอ้ซาร่า คุณได้สวยสมใจแน่ ๆ หากใช้เครื่องสำอางอย่างถูกวิธี
โอ้ ยังไง
นี่เลย ควรทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล หากมีการโฆษณาว่าจะไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ก็อย่าเชื่อ
Okay.
ทดสอบด้วยการทาเครื่องสำอางทิ้งไว้ใต้ท้องแขน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมง
อ๋อ
อืม หากทาแล้วไม่เกิดอาการผื่นแดง คัน หรือความผิดปกติใดๆ ก็ถือว่าใช้ได้
แล้วอันนี้ล่ะ
โอ้ไม่ควรใช้เครื่องสำอางร่วมกับผู้อื่น อาจจะทำให้ติดเชื้อโรคได้
วาย
และที่สำคัญก่อนใช้จะต้องอ่านฉลากให้เข้าใจ ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะวิธีใช้และคำเตือน หากใช้แล้วเกิดอาการแพ้นะคะ ควรหยุดใช้ทันที แล้วก็ไปหาหมอนำเครื่องสำอางที่ใช้แล้วแพ้เนี่ยไปให้หมอวินิจฉัยด้วย จะได้วินิจฉัยอาการได้ง่ายขึ้น
ต่อไปนี้ฉันจะสวยอย่างปลอดภัย
โดดเด่นและสง่างาม
ช่วงนี้อากาศเย็นลงนะคะ หลายคนชื่นชอบเพราะได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย การปรับตัวรับหน้าหนาวนอกจากใส่เสื้อผ้าที่หนาแล้วให้ความอบอุ่นร่างกายแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพผิวกันด้วยนะคะ เนื่องจากสภาวะอากาศในช่วงฤดูหนาว อากาศจะมีความชื้นสัมผัสลดลง การสูญเสียน้ำออกจากผิวเพิ่มขึ้น ดังนั้นปัญหาผิวส่วนใหญ่ของคนไทยในช่วงฤดูหนาวจะเป็นปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง หยาบเมื่อผิวแห้งมากๆก็จะเกิดอาการคันมีผื่นขุย และมีโอกาสแตกเป็นแผลและติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้น วันนี้ทางรายการจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะ เราจะดูแลผิว และเลือกใช้เครื่องสำอางในช่วงฤดูหนาวอย่างไร โดยได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร เภสัชกรหญิงอาราธาปัญญาปฏิภาณ เภสัชกรชำนาญการพิเศษกองควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย อย.ยินดีต้อนรับพี่อาราธานะคะนกขออนุญาตเรียกพี่ติ๊กนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ
พี่ติ๊กคะ ก่อนอื่นอยากทราบว่าเข้าสู่ฤดูหนาวทีไร ปัญหาผิวหนังที่มักพบบ่อยๆก็คือ ผิวแห้ง แตก คัน และไม่เปล่งปลั่งสดใส ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักเกิดจากอะไรคะพี่ติ๊ก
ค่ะ เป็นเรื่องตามธรรมชาติน่ะนะคะ ในฤดูหนาวเนี่ยอากาศเย็นลง อุณหภูมิลดลง ความชื้นในอากาศลดลง น้ำที่ผิวหนังของเราก็จะระเหยออกมาสู่บรรยากาศมากขึ้น สังเกตได้เลยค่ะว่าผิวหนังเนี่ยจะเริ่มแห้ง ตึง ขาดความยืดหยุ่น เป็นขุย และในบางรายก็อาจจะมีอาการคันเล็กน้อยร่วมด้วย ซึ่งอาการคันนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดการเกา พอเกาแล้วก็เกิดเป็นแผลนะคะ เลือดออก มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออักเสบบวมแดง ซึ่งอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ แต่ว่าการหลีกเลี่ยงสภาพอากาศซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนั้นเนี่ยเป็นไปได้ยาก เราจึงควรมาเรียนรู้วิธีที่จะปฏิบัติตัวให้เหมาะสมเพื่อลดปัญหาต่างๆค่ะ
ค่ะพี่ติ๊กคะ แล้วถ้าหากไม่อยากให้ผิวต้องเผชิญกับปัญหาที่ได้บอกกล่าวกันไปแล้ว มีข้อแนะนำปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
การดูแลผิวในช่วงหน้าหนาวนะคะ เรามาเริ่มจากชีวิตประจำวันกันก่อนเลยค่ะ แน่นอนว่าทุกคนต้องอาบน้ำนะคะ การอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายตามปกตินั้นเนี่ย จะเป็นการชะล้างคราบเหงื่อไคลและสิ่งสกปรก ซึ่งรวมทั้งไขมันที่ผิวหนังออกไปด้วยนะคะ บางท่านอาจจะอาบน้ำอุ่น ขณะอาบน้ำอุ่นเนี่ยเราจะรู้สึกสบายตัวใช่ไหมคะ และทำให้อาจจะเผลออาบนานไปหน่อยแน่นอนว่าไขมันที่ผิวหนังก็จะถูกชะล้างออกมากเกินไป การอาบน้ำอุ่นนานๆ ก็ทำให้ผิวแห้งตึง ความสามารถในการเก็บกักความชุ่มชื้นของน้ำเนี่ยก็จะลดลงนะคะ หรือว่าในขณะอาบน้ำ บางท่านเนี่ยมีการขัดผิวร่วมด้วย อย่างเช่นใช้ผ้าถูตัว ใช้แปรงขัดผิว ก็จะเป็นการลอกเอาเซลล์ชั้นนอก ซึ่งปกป้องความชุ่มชื้นเนี่ยออกไป ผิวก็จะแห้งยิ่งขึ้น คราวนี้เราก็รู้สาเหตุแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเราอาบน้ำอุ่นนานๆ หรือว่ามีการขัดผิวขณะอาบน้ำ ก็จะทำให้ผิวแห้งยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซ้ำเติมผิวแห้งด้วยวิธีการเหล่านี้ หลังจากการอาบน้ำตามปกติแล้ว แน่นอนค่ะว่าเราก็ควรจะกินอาหารดีมีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอนะคะ และเมื่อเราสูญเสียน้ำที่ผิวหนังไปโดยง่าย ก็อย่าลืมดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้วด้วยนะคะ เพื่อชดเชยให้ผิวเนี่ยมีน้ำชุ่มชื่นเพียงพออยู่เสมอ และท้ายที่สุดค่ะ อย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
ค่ะพี่ติ๊กเมื่อสักครู่พี่ติ๊กพูดถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอย่างเหมาะสม อยากทราบว่าเครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวในหน้าหนาวเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆเราใช้เครื่องสำอางในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้เนี่ยหลักการใช้เครื่องสำอางที่เหมาะสม ก็คือผิวเราแห้งใช่ไหมคะ ผิวแห้งตึงกว่าปกติ เราก็ต้องทนุถนอม อย่ารบกวนให้ผิวระคายเคือง พร้อมกันนั้นก็ต้องบำรุงและก็ชดเชยความชุ่มชื้นที่สูญเสียไปนะคะ มาดูกันค่ะวิธีแรก เมื่อเราต้องอาบน้ำทำความสะอาดผิวนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เลือกใช้ก็ควรเป็นชนิดที่อ่อนโยนกว่าปกติ นะคะ การอาบน้ำล้างหน้า ลองใช้สบู่เด็กดูสิคะ สบู่เด็ก สบู่เหลว ครีมอาบน้ำนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารขัดผิว สารกระตุ้นการหลุดลอกของผิวชั้นนอกนะคะ อย่างเช่นในกลุ่ม เอ เอช เอ ซึ่งจะทำให้ผิวแห้งยิ่งขึ้นนะคะเราอาจใช้สารเหล่านี้ได้ในภาวะปกติในหน้าร้อน แต่ในหน้าหนาวให้หลีกเลี่ยงนะคะ ประการที่สองค่ะ เมื่อเราไม่ไปรบกวนผิวแล้ว เราก็ต้องบำรุงด้วยนะคะ มอยส์เจอไรเซอร์ต่างๆ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว มีหลายรูปแบบค่ะ อาจจะเป็นโลชั่น เป็นครีม หรือเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ แต่มีเคล็ดลับการใช้นะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องแล้ว ต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยเคล็ดลับในการบำรุงผิวในหน้าหนาว ก็คือเมื่ออาบน้ำเสร็จ ให้เช็ดตัวพอหมาดๆนะคะ แล้วรีบทาครีมเลย ภายใน สามถึงห้า นาที เพราะว่าผิวเนี่ยยังชุ่มชื้นอยู่จากน้ำที่อาบ ครีมบำรุงผิวเนี่ยจะช่วยเก็บกักน้ำเหล่านั้นไว้ และถ้าผู้ที่ผิวแห้งมากๆนะคะ การใช้ครีมเนี่ยก็อาจจะยังไม่เพียงพอ ใช้เบบี้โลชั่นเลยก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยนอกจากผิวแห้งแล้วนะคะ ริมฝีปากก็แห้งแตกด้วย เป็นปัญหาเช่นกัน ทาลิปมันค่ะ ป้องกันปากแห้งได้เลยนะคะ จากนั้นแม้ว่าอากาศจะเย็นสบาย เวลาออกไปกลางแจ้ง เราอาจจะรู้สึกว่าวันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าแสงแดดก็เป็นอันตรายต่อผิวหนัง เพราะฉะนั้นอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ ในภาวะที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ เราหมั่นล้างมือกันบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาดใช่ไหมคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะล้างมือ เราก็ใช้แอลกอฮอล์เจลทามือ อันนี้เป็นสาเหตุของผิวแห้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในหน้าหนาวนี้ยิ่งต้องทาครีมบำรุงผิวมือให้บ่อยยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะพี่ติ๊กช่วงแรกนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบแล้วว่าปัจจัยเสี่ยงต่อการพบภาวะผิวแห้งในช่วงฤดูหนาว และข้อแนะนำที่ไม่ต้องให้ผิวเผชิญกับปัญหาดังกล่าว ทั้งหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น ไม่ควรขัดผิวในช่วงฤดูหนาว พักผ่อนให้เพียงพอ และเครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวในหน้าหนาวที่เมื่อสักครู่พี่ติ๊กได้บอกกล่าวไว้แล้วนะคะ ช่วงนี้พักฟังสิ่งดีๆจากรายการสักครู่กลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
เอลซ่าทำอะไรอยู่อะ
เอลซ่าช่วยน้องด้วยตายนี่ใครเนี่ย
<laughs> นี่มันใครเนี่ย
ณดินแดนน้ำแข็งที่ซึ่งมีราชินีผู้ปกครองดินแดนผู้งดงามนามว่าเอลซ่า นอกจากเรื่องบริหารบ้านเมืองแล้วเนี่ยเธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะแม่เอลซ่าราชินี beauty blogger อีกด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อก็จะเป็นล้างหน้ายังไงให้หมดจดไม่มีตกค้าง ต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะจ๊ะ มามะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทุกคน ทั่วแคว้นเอเรนเดลเนี่ยไม่มีใครปังเท่าแม่หรอกนะครับและเอลซ่าก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าโอลาฟ เอลซ่าทำอะไรอยู่อะ <laughs> นี่มันใครเนี่ย ตกใจอะไรกันละโอลาฟนี่เอลซ่าหน้าสดเองทำเป็น over acting เดี๋ยวตบหรอก อ้อราชินีเอลซ่าน่ะเองตกใจหมดเลย แล้วมีอะไรงั้นเหรออุ้ยลืมตัวแล้วมีธุระอะไรเหรอโอลาฟคือว่าฉันน่ะไปเจอใบปลิวโฆษณาเครื่องสำอางสรรพคุณแบบว่าว้าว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 มากเลยเพื่อเอลซ่าจะสนใจเนี่ยเลยเอามาเพื่อ หืมนี่มันโฆษณาเกินจริงนี่นาโอลาฟการโอ้อวดสรรพคุณที่เกินจริงอย่างเช่นการเปรียบเทียบผลที่ได้จากการใช้เครื่องสำอางว่าดีกว่าการทำหัตถการทางการแพทย์อ้างว่ามีผลต่อสุขภาพหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางร่างกายเช่นรักษาสิวฝ้าผิวขาวออร่ากินและผอมเฉพาะส่วนอ้างว่ามีสรรพคุณรักษาโรคถือเป็นการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมายอันตรายนะจ๊ะ แย่จริงๆเลยนะคนพวกเนี้ยหลงใช้นั้นหน้าพงหน้าพังกันหมดพอดี เอลซ่าช่วยน้องด้วย ผู้ตายนี่ใครเนี่ย นี่พี่เองไงน้อง นี่พี่เอง อ๋อ <laughs> ตกใจเพิ่งเคยเห็นพี่หน้าสด แล้วมีอะไรรีบร้อนมาเชียว พรุ่งนี้น้องจะไปเดท อยากจะลองแต่งหน้า เลยมาขอคำแนะนำจากพี่เอลซ่า ว่าต้องระวังการใช้เครื่องสำอางยังไงบ้างอ่ะ คือหล่อนต้องระวังผู้ชายมากกว่าป้าแอนนา ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอก อย่างตอนไปซื้อก็ต้องลองทดสอบดูก่อนว่าแพ้เครื่องสำอางชนิดนั้นหรือเปล่า โดยการนำเครื่องสำอางมาทาที่ท้องแขน จากนั้นก็รอดูผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้ามีอาการผื่นก็ไม่ควรใช้ และก็ไปหาหมอเถอะนะอันนานะ อย่างนี้ตอนไปซื้อลิปสติกก็ไม่ควรเอามาทาที่ปากทันทีเลยใช่ไหมคะคุณพี่ขา ใช่จ้ะ นอกจากอาจจะแพ้เครื่องสำอางแล้วอาจจะติดเชื้อติดต่อร้ายแรงได้นะ เช่นโรคเริมนะจ๊ะน้องจ๋าไม่เติมของเหลว น้ำหรือว่าอื่นๆลงไปในเครื่องสำอาง ยกเว้นมีคำแนะนำบนฉลาก และก็ล้างเครื่องสำอางทุกครั้งก่อนนอน หากมีอาการตาอักเสบ ไม่ควรใช้เครื่องสำอาง ควรไปพบแพทย์ไปหาหมอดีกว่านะน้องนะ สมฉายาเจ้าแม่เอลซ่าราชินี beauty blogger อสน้องเข้าใจและจะนำไปทำตามค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องไม่หยุดสวยนะจ๊ะน้องจ๊ะโฮ ดังนั้นการใช้เครื่องสำอางให้ถูกต้องจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การล้างเครื่องสำอางต้องล้างให้ถูกวิธี ไม่หลงเชื่อเครื่องสำอางที่มีโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ทดสอบเครื่องสำอางก่อนซื้อ เลือกซื้อเครื่องสำอางจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ควรซื้อเครื่องสำอางที่มีเลขที่ใบรับจดแจ้ง หากมีอาการตาผิดปกติ เช่น ตาแดง ตาบวม หรือระคายเคืองตา ควรปรึกษาจักษุแพทย์ และสุดท้ายระมัดระวังในการใช้เครื่องสำอางด้วยนะจ๊ะ ไม่ยากเลยเห็นไหม แค่ใช้ให้ถูกใช้ให้ดี แค่นี้ก็สวยกันหมดแล้วล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในประเด็นการดูแลผิวและการเลือกใช้เครื่องสำอางในช่วงฤดูหนาว เรายังอยู่กับเภสัชกรหญิงอรธาปัญญาปฏิภาณ เภสัชกรชำนาญการพิเศษกองควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา คุณผู้ฟังคะ ตอนทิ้งท้ายนะคะ ช่วงแรกพี่ติ๊กได้พูดถึงว่าเครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวในหน้าหนาวมีอะไรบ้างนกก็จะมาสรุปอีกสักเล็กน้อยให้คุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้ฟังช่วงแรกได้ทราบนะคะ เอ่อ เครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวในหน้าหนาวนะคะ คุณผู้ฟังควรเลือกชนิดที่อ่อนโยนกว่าปกติ เช่น เวลาอาบน้ำล้างหน้าก็ด้วยสบู่เด็กสบู่เหลวหรือครีมอาบน้ำ หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารขัดผิว และก็ใช้เครื่องสำอางบำรุงผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ซึ่งมีหลายรูปแบบเช่นโลชั่น ครีม น้ำมัน แล้วก็เมื่ออาบน้ำเสร็จก็ให้เช็ดตัวพอหมาดๆแล้วรีบทาครีมภายใน สามถึงห้า นาทีเลยนะคะ นอกจากผิวแห้งแล้วริมฝีปากที่แห้งก็มีปัญหาเช่นกัน ก็ควรใช้ลิปมันนะคะ ทาป้องกันปากแห้ง แล้วก็เมื่อออกไปกลางแจ้งอย่าลืมทากันครีมกันแดดกันด้วยนะคะ พี่ติ๊กคะมาเริ่มคำถามในช่วงที่สองนี้ อยากทราบว่าเอ่อคุณผู้ฟังเนี่ยจะมีหลักการในเรื่องการเลือกซื้อเครื่องสำอางให้ปลอดภัยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ หลักการเลือกซื้อเครื่องสำอางให้ปลอดภัยนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เป็นหลักการเดียวกันตลอดเลยนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกค่ะ ก็คือเราจะซื้อจากไหนดีนะคะ ขอแนะนำว่าการซื้อเครื่องสำอางนั้นเนี่ย บางทีก็ตัดสินใจยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีร้านจำหน่ายมากมายเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่โต ร้านสะดวกซื้อหรือแม้แต่ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เครื่องสำอางเนี่ย การขายกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมาขออนุญาตขาย เพราะฉะนั้นผู้ขายก็ต้องมีความรับผิดชอบในสินค้าที่ตนเองนำเสนอนะคะ ส่วนผู้บริโภคนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามความต้องการ ก็ขอแนะนำให้เลือกซื้อเครื่องสำอางจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราไปเลือกซื้อด้วยตนเองนะคะหรือว่าซื้อผ่านเว็บไซต์ ขอให้น่าเชื่อถือ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าหากมีปัญหาเนี่ยจะได้ติดตามย้อนกลับได้นะคะ ข้อสองค่ะ หลังจากที่เลือกซื้อเครื่องสำอางได้แล้วนะคะ สังเกตก่อนค่ะว่ามีฉลากภาษาไทยหรือไม่ เครื่องสำอางที่วางขายในประเทศไทยนะคะ กฎหมายกำหนดว่าต้องมีฉลากภาษาไทยค่ะ ถึงจะเป็นเครื่องสำอางนำเข้ามาจากต่างประเทศ ผู้นำเข้าก็ต้องจัดทำฉลากภาษาไทย ติดไว้ให้ผู้บริโภคชาวไทยได้อ่าน ได้รู้ ได้เข้าใจ และนำไปใช้อย่างถูกต้องค่ะ นะคะ เรามีกฎหมายกำหนดข้อความอันจำเป็นที่ฉลากภาษาไทยนะคะ ประกอบด้วยข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับผู้บริโภค ได้แก่ ชื่อการค้าและชื่อเครื่องสำอาง ประเภทของเครื่องสำอางนั้น วิธีใช้ ปริมาณสุทธิ สารทุกชนิดที่ใช้เป็นส่วนผสม ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า ครั้งที่ผลิต เดือนปีที่ผลิต เลขที่ใบรับจดแจ้ง หรือคำเตือนถ้ามีนะคะ คำเตือนสำหรับเครื่องสำอางเนี่ยจะมีบางประเภทเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านฉลากภาษาไทยนะคะ ได้ดูว่ามีข้อความอันจำเป็นครบถ้วน อย่าลืมดูภาชนะบรรจุด้วยนะคะ ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่ฉีกขาด ไม่รั่วซึม ไม่แตก เพราะว่าหากภาชนะบรรจุบกพร่องเสียหาย ก็อาจจะมีสิ่งสกปรก เชื้อโรคปนเปื้อนลงไปได้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้อสี่กันแล้ว ก็คือเรื่องของการอ่านฉลากค่ะ เมื่อผู้บริโภคเนี่ยเห็นแล้วว่ามีฉลากภาษาไทย มีข้อความบังคับนะคะ ครบถ้วน อ่านให้ละเอียดค่ะ ก่อนซื้อก่อนใช้ เพื่อที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ตรงตามความต้องการ ขอยกตัวอย่างนะคะ หลายๆท่านเวลาไปซื้อแชมพูและครีมนวดผม เคยสังเกตไหมคะ ว่าเขามักจะวางอยู่ใกล้ๆกัน และภาชนะบรรจุก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาจพลาดได้ จะซื้อแชมพูแต่ไปได้ครีมนวดผมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอเน้นเลยค่ะว่าอ่านฉลากให้ถี่ถ้วน เพื่อที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ตรงตามความต้องการ และมีประโยชน์อย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้อมูลที่ฉลากในส่วนของสารทุกชนิดที่ใช้เป็นส่วนผสม จะมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่มีประวัติการแพ้สารบางชนิดนะคะ เช่น ถ้าท่านเนี่ยรู้ว่าตัวเองแพ้ลาโนลินนะคะ ซึ่งเป็นสารชนิดหนึ่งที่ใช้ในเครื่องสำอาง ก็สามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์โดยดูจากสูตรส่วนผสม หากผลิตภัณฑ์นั้นมีชื่อลาโนลินเป็นสารอยู่ในนั้นนะคะ ท่านก็หลีกเลี่ยงได้ ก็เป็นวิธีการป้องกันตนเองอย่างหนึ่งนะคะ แต่ข้อสำคัญเราต้องทราบนะว่าเราแพ้สารชนิดไหน ในประเด็นนี้ก็อาจจะมีความยากอยู่บ้าง เพราะว่าชื่อสารเป็นชื่อภาษาอังกฤษ เป็นชื่อทางเคมีนะคะ บางทีก็ยาวๆทำให้จำไม่ค่อยจะได้ แล้วก็อ่านยากด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ทุกคนต้องได้ประโยชน์แน่นอน เป็นข้อห้านะคะ นั่นคืออ่านวิธีใช้และคำเตือนที่ระบุบนฉลาก ให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าวิธีใช้ของแต่ละผลิตภัณฑ์ไม่เหมือนกันนะคะ ครีมบำรุงผิวด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่ละยี่ห้อ แต่ละรายการก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำเลยค่ะว่าให้อ่านวิธีใช้บนฉลาก ให้เข้าใจนะคะ จะได้ใช้ถูกวิธี ใช้แล้วได้ผลดี ในส่วนของคำเตือนก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิดอันตรายนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ต่อไปข้อหกค่ะ อย่าลืมนะคะว่าในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางส่วนใหญ่เนี่ยมีสารเคมีผสมกันอยู่หลายชนิดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสารกันเสียแล้วก็น้ำหอม ซึ่งเป็นสารที่มีหน้าที่สำคัญในผลิตภัณฑ์ และเราเองก็ชอบเครื่องสำอางที่มีกลิ่นหอมกันนะคะ มีประโยชน์ก็จริงค่ะ แต่ก็มีข้อมูลว่าพบการแพ้ได้บ่อยนะคะ การแพ้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล คนหนึ่งอาจจะใช้ได้ไม่แพ้ แต่อีกคนหนึ่งอาจจะใช้แล้วแพ้นะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าท่านจะใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางใดเป็นครั้งแรก ขอให้ทดสอบการแพ้ก่อนใช้ ด้วยการทาผลิตภัณฑ์นั้นที่ท้องแขน แล้วก็ทิ้งไว้ ถ้าภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น ก็แปลว่าใช้ได้นะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ เราไม่ควรซื้อเครื่องสำอางครั้งละมากๆนะคะ ไม่ควรซื้อขวดใหญ่ หรือว่าซื้อพร้อมกัน สาม ขวดนะคะ เพราะเห็นแก่โปรโมชั่น หรือว่าการลดราคา เนื่องจากส่วนใหญ่ใช้ไม่ทันหรอกค่ะ อาจจะเสื่อมสภาพหรือว่าหมดอายุไปซะก่อนนะคะ หากพบปัญหานี้ก็คือตัดใจทิ้งไปเถอะนะคะ เครื่องสำอางที่หมดอายุแล้วเสื่อมสภาพแล้วไม่เกิดประโยชน์อันใด ยังอาจจะเกิดอันตรายได้อีกด้วย ข้อแปดค่ะ ไม่ควรที่จะใช้เครื่องสำอางร่วมกับผู้อื่นนะคะ หรือว่าไปทดลองใช้ตามบูธจำหน่ายทั่วๆไปนะคะ เทสเตอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ค่ะว่าคนที่มาลองใช้ก่อนเราเนี่ย เขาป่วยไข้เป็นอะไรหรือเปล่า เราอาจจะได้รับเชื้อโรคมาจากเขานะคะ อันนี้อันตรายมากๆเลย ไม่แนะนำนะคะ ข้อเก้าค่ะ การเก็บ การจัดเก็บเครื่องสำอาง เครื่องสำอางบางอย่างเนี่ยมีลักษณะการจัดเก็บโดยเฉพาะนะคะ สังเกตไหม แอลกอฮอล์เจล ต้องเก็บในที่ที่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเขามีแอลกอฮอล์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ก็ควรจะเก็บไว้ในที่เย็นๆหน่อยนะคะ ไม่มีแสงแดดส่องถึง แล้วก็ไม่นานเกินไปนะคะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สอง ปีค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนนะคะ โอกาสที่จะเกิดการแยกชั้น เกิดกลิ่นหืนอะไรเนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสังเกตร่วมด้วยนะคะ ว่าเครื่องสำอางนั้นน่ะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม ถ้าเปลี่ยนไปทิ้งได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อใช้เครื่องสำอางแล้ว มีความผิดปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่น แสบ ร้อน แดง คัน อันนี้หยุดใช้ทันทีเลยค่ะ หากไม่ร้ายแรงอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเผื่ออาการรุนแรงยิ่งขึ้น อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ และขอแนะนำว่าให้นำเครื่องสำอางที่สงสัยไปด้วยนะคะ เพื่อที่แพทย์จะได้วินิจฉัยได้ถูกต้องว่าความผิดปกตินั้นเกิดจากผลิตภัณฑ์นี้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ หลักการเลือกซื้อเครื่องสำอางทั้ง สิบ ข้อที่พี่ติ๊กพูดไปก็ปฏิบัติไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ฟัง พี่ติ๊กคะช่วงท้ายนี้แล้วนะคะ พี่ติ๊กมีอะไรที่จะฝากคุณผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องผิวแห้งเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่ผู้ที่สุขภาพดีทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะคะ เราสามารถป้องกันได้ ปรับพฤติกรรมเพียงเล็กน้อย ท่านก็ จะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ แต่กลุ่มที่น่าเป็นห่วง ก็คือเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย รวมถึงผู้ที่ทำงานสัมผัสกับสารเคมีบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นแม่บ้าน ต้องซักผ้าล้างจาน มือแห้งอยู่แล้วนะคะ ในหน้าหนาวนี้ก็จะต้องดูแลตนเองเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเครื่องสำอางที่ชอบและที่ใช่สำหรับแต่ละบุคคลเนี่ย มันแนะนำกันยากนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลจริงๆ แล้วแต่กรรมพันธุ์แล้วแต่พฤติกรรม ดังนั้นแต่ละคนเนี่ยค่ะ ต้องหมั่นสังเกตแล้วก็ดูแลตนเองนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือถามผู้รู้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะว่าปัจจุบันนี้การโฆษณาเนี่ยก็ค่อนข้างจะบอกแต่สิ่งที่ดีทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือไม่มีความจำเป็นเลยก็ได้ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าหากผู้บริโภคเนี่ยสนใจว่าเอ๊ะเครื่องสำอางนั้นๆเนี่ยจดแจ้งแล้วหรือยังตรวจสอบได้อย่างไรก็สามารถไปที่เว็บไซต์ของ
ค่ะ
อย.นะคะ กลุ่มควบคุมเครื่องสำอาง สามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องสำอางต่างๆได้เลยค่ะ และประเด็นสุดท้าย หากพบเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัย สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ รายการในวันนี้นะคะ ก็ได้รับความรู้จากพี่ติ๊กมากมายเลยนะคะ คุณผู้ฟังในเรื่องการดูแลผิวช่วงฤดูหนาว ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผิวแห้ง การเลือกเครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวในช่วงฤดูหนาว เช่นต้องทาครีมบำรุงที่มีมอยเจอไรเซอร์ ใช้ลิปมันป้องกันปากแห้ง ใช้ครีมทามือไม่ให้มือแห้งด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบว่าเครื่องสำอางนี้จดแจ้งแล้วหรือไม่ได้ที่เว็บไซต์ อย.นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ไปที่กลุ่มควบคุมเครื่องสำอางหัวข้อสืบค้นข้อมูลเครื่องสำอางค่ะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงอาราธาปัญญาปฏิภาณ เภสัชกรชำนาญการพิเศษกองควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลผิวและการเลือกใช้เครื่องสำอางในช่วงฤดูหนาววันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook FDApeople คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ปัญหาผิวหนังที่มักพบบ่อยๆในช่วงหน้าหนาวมีอะไรบ้างคะ ตอบเข้ามากันเยอะๆนะคะ อย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้า รับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความงามเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสาวๆในยุคสมัยนี้ แต่ถ้าไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีหรือเป็นของปลอม ก็อาจจะทำให้ใบหน้าพังได้ หรือหมดสวยจริงหรือไม่ วันนี้ดิฉันจะมาบอกวิธีตรวจสอบง่ายๆ จะได้เคลียร์ชัดกันไปเลยค่ะ
ลองมาเคลียร์ชัดกับอย.กันก่อนนะครับ
เช็คเลข อย.ของเครื่องสำอางยังไง
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกหลอกลวงจากการโฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง จนไปหลงซื้อมาใช้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ อย ดอท คอม แล้วมองหาเมนูตรวจเลขผลิตภัณฑ์ หรือผ่านทาง ไลน์ แอด เอฟ ดี เอ ไทย กดเมนูเช็คเลขผลิตภัณฑ์ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถตรวจสอบได้แล้วครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นผ่านมาตรฐานอย.หรือหลอกลวง ทุกปัญหาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย.มีคำตอบ มาร่วมเช็คชัวร์แชร์กันได้ที่ อย. Digital Library กันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เอฟ ดี เอ ไทยกันด้วยนะครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ